ลองนึกภาพตามสักสิบวินาทีนะครับ กลางคืนเงียบๆ ฐานทัพหรือพื้นที่สำคัญกำลังเปิดไฟน้อยที่สุดเท่าที่ทำได้ แล้วอยู่ๆ มีจุดเล็กๆบนจอขึ้นมาทีละจุด สอง จุด สาม จุด ก่อนจะกลายเป็นหลายสิบจุดที่บินต่ำ บินช้า และมาได้จากทุกทิศ ในวินาทีนั้นคุณมีตัวเลือกเยอะครับ แต่ทุกตัวเลือกมีราคา ไม่ใช่แค่ราคาเงิน แต่ราคาเวลา ราคาแรงกดดัน และราคาความผิดพลาด ถ้าคุณใช้จรวด คุณอาจยิงได้จริง แต่คุณจะเริ่มถามตัวเองทันทีว่ายิงกี่นัดถึงจะพอ แล้วถ้ามันมาอีกระลอกล่ะ แล้วถ้ามันมาแบบหลอกให้คุณใช้ของแพงก่อนล่ะ นี่แหละครับ คือเหตุผลที่วันนี้มิกอยากพาทุกคนมารู้จัก Oerlikon Revolver Gun Mark ทรี ปืนต่อสู้อากาศยานอัตโนมัติขนาด สามสิบห้า มม ที่เป็นหัวใจของระบบ Skynex จาก Rheinmetall และถ้าคุณกำลังคิดว่ายุคนี้มันยุคจรวดแล้ว ปืนจะไปสู้โดรนได้ไง มิกอยากชวนให้ลองเปลี่ยนมุมมองครับ เพราะสนามรบยุคใหม่ไม่ได้ตัดสินกันที่ยิงได้ไหมอย่างเดียว แต่มันตัดสินที่ยิงไหวไหม ยิงคุ้มไหม แล้วอยู่เวรได้ต่อเนื่องแค่ไหน ก่อนเริ่มขอวางกรอบให้ชัดนะครับ คลิปนี้เป็นการอธิบายเพื่อความเข้าใจ ไม่ใช่คู่มือ ไม่ใช่การสอนใช้งาน ไม่ใช่การชี้เป้าทำร้ายใคร เราคุยกันแบบภาพใหญ่ เน้นแนวคิด และใช้ข้อมูลเปิดที่คนทั่วไปเข้าถึงได้ครับ เหตุผลที่มิกหยิบมาพูดตอนนี้ก็เพราะมันมีสัญญาณชัดมากจากยุโรป คือมีข่าวว่าอิตาลีได้รับมอบระบบ Skynex ชุดแรกแล้ว ภายใต้กรอบสัญญาที่ถูกพูดถึงว่าเริ่มต้นประมาณ เจ็ดสิบสาม ล้านยูโร และมีออปชันเพิ่มเติมสำหรับอีกหลายระบบมูลค่าประมาณ สองร้อยสี่ ล้านยูโร แล้วคำถามที่หลายคนสงสัยต่อทันทีคือ ดีลนี้ได้กระสุนกี่นัด ตรงนี้ก็พูดเลยนะครับว่าข่าวสาธารณะเนี่ยไม่ได้บอกจำนวนเป็นตัวเลข เขาระบุแค่แพ็กเกจมีกระสุนที่เหมาะสมรวมอยู่ด้วย พร้อมการฝึก การซ่อมบำรุงและอะไหล่ แต่ถ้าอยากได้ตัวเลขแบบจับต้องได้ มิกให้ได้ในอีกมุมหนึ่ง คือความจุพร้อมยิงบนปืน ซึ่งสเปคของ Mark ทรี คือปืนหนึ่งชุดพร้อมยิงประมาณ สองร้อยห้าสิบสอง นัด และหนึ่งระบบ Skynex มีปืนยิง สี่ ชุด นั่นแปลว่า ณ วินาทีที่ยืนประจำจุด ถ้าโหลดเต็มคุณจะมีประมาณ หนึ่งพันแปด นัด ที่อยู่บนปืนพร้อมยิงทันทีครับ แต่จำนวนกระสุนที่ส่งมอบจริงในดีลก็อาจจะมากกว่านั้น มากกว่าเท่าไหร่ อันนี้ก็จะต้องเป็นเอกสารสัญญารายละเอียดแพ็กเกจครับ คำถามที่อยากให้ทุกคนถือไว้ในใจวันนี้ก็คือ ทำไมประเทศที่มีเทคโนโลยีจรวดเต็มมือยังเลือกลงทุนกับปืนระยะใกล้ ถ้าคุณเข้าใจคำตอบ คุณจะเข้าใจภาพใหญ่ของสงครามยุคโดรนแบบเห็นภาพครับ ขอเริ่มจากคณิตศาสตร์ของสงครามแบบเข้าใจง่ายก่อน สมัยก่อนเราคิดถึงภัยทางอากาศเป็นของที่ใหญ่เร็วและแพง อย่างเครื่องบินหรือจรวดนำวิถี แล้วเราก็ตอบโต้ด้วยของแพงที่ยิงไกล เพราะมันสมเหตุสมผล แต่วันนี้ภัยทางอากาศมีสิ่งหนึ่งที่ทำให้สมการเปลี่ยนคือโดรน โดยเฉพาะโดรนที่มาเป็นฝูงหรือมาแบบเยอะเล็กและถูก โดรนหลายแบบไม่ได้ต้องชนะคุณด้วยความเร็ว แต่มันชนะคุณด้วยจำนวนและความถี่ มันบังคับให้คุณเปิดระบบนานขึ้น เฝ้านานขึ้น ใช้คนมากขึ้น แล้วสุดท้ายมันบังคับให้คุณตัดสินใจยิงด้วยความเครียด ทีนี้ถ้าคุณมีจรวดคุณยิงได้ครับ แต่คำถามที่โหดที่สุดคือ คุณอยากใช้ของแพงยิงของถูกซ้ำๆนานๆแค่ไหน เพราะในโลกความจริงการป้องกันไม่ได้จบที่นัดแรก มันจบที่คุณยังเหลืออะไรไว้รับรอบถัดไป นี่คือจุดที่ปืนกลับมามีเหตุผลแบบจริงจัง ปืนไม่ได้ชนะด้วยระยะไกล แต่มันชนะด้วยความอึด ยิงได้ถี่ ยิงได้ต่อเนื่อง และต้นทุนต่อการยิงต่ำกว่าเมื่อเทียบกับการใช้จรวดกับภัยเล็กๆตลอดเวลา และถ้าปืนยุคใหม่ยิงแม่นพอ มันจะกลายเป็นชั้นป้องกันที่ทำให้ระบบทั้งกองอยู่ได้ ไม่ใช่แค่ยิงได้ครับ ทีนี้เรามาทำความรู้จักตัวเอกของวันนี้ Oerlikon Revolver Gun Mark ทรี หรือ Revolvo มาจากหลักการยิงแบบลูกโม่หลายห้อง เอาแนวคิดลูกโม่มาขยายเป็นปืนกลขนาด สามสิบห้า มม ที่ยิงต่อเนื่องได้เร็วมาก แต่ประเด็นสำคัญไม่ใช่แค่กลไกปืนครับ ประเด็นคือ Mark ทรี ถูกออกแบบให้เป็นปืนยุคดิจิตอล มันเป็นปืนต่อสู้อากาศยานแบบควบคุมระยะไกล และทำงานได้แบบไร้คนประจำบนป้อม โดยมีการควบคุมและการกำกับจากศูนย์หรือคอนโซลของระบบ ที่หลายคนพลาดคือคิดว่าปืนคือแค่ท่อเหล็กกับกระสุน แต่ Mark ทรี มีสิ่งที่ทำให้มันเป็นระบบ คือมันมีเรดาร์ติดตามเป้าหมายติดตัวเอง และมีชุดกล้องไฟฟ้าแสงสำหรับยืนยันเป้าด้วยภาพ มันยังสามารถรับข้อมูลเป้าหมายจากเรดาร์ค้นหาแบบ ทู ดี ทรี ดี หรือรับจากศูนย์ควบคุมได้ด้วย พูดแบบบ้านๆคือมันไม่ต้องเดาเองตลอดเวลา มันได้รับภาพรวมจากระบบ แล้วค่อยทำหน้าที่ยิงอย่างแม่นและเร็วครับ ตัวเลขที่คนดูชอบคือยิงเร็วแค่ไหน ในข้อมูลสาธารณะ Mark ทรี จะถูกพูดอัตราการยิงระดับประมาณ หนึ่งพัน นัดต่อนาที และมีโหมดที่คุมจังหวะได้อีกแบบหนึ่ง มีกระสุนพร้อมยิงในตัวประมาณ สองร้อยห้าสิบสอง นัด และมีระยะสู้รบที่มักพูดถึงในบทบาทป้องกันอากาศระยะใกล้ประมาณ สี่ กิโลเมตร ตรงนี้ขอเน้นนะครับว่า สี่ กิโลเมตรสำหรับระบบป้องกันภัยทางอากาศไม่ได้แปลว่าสั้นไร้ค่า เพราะระบบที่ดีจริงๆ คือระบบหลายชั้น ชั้นไกลช่วยเห็นก่อน ชั้นกลางช่วยสกัดก่อน และชั้นใกล้มากคือชั้นที่รับผิดชอบพื้นที่สำคัญจริงๆ แบบห้ามพลาด Mark ทรี ถูกวางให้เป็นชั้นใกล้มากที่เน้นยิงไว ยิงแม่น และยิงคุ้มครับ แล้วทำไมปืนถึงกลับมาน่ากลัว จริงๆ ในยุคโดรนคำตอบอยู่ที่คำว่า AHEAD ซึ่งย่อมาจาก Advanced Hit Efficiency and Destruction มันคือแนวคิดกระสุนที่ทำให้ปืนไม่ต้องเล่นเกมเดิมที่หวังให้โดนเป้าด้วยการชนตรงๆแบบเป๊ะๆเสมอไป แทนเพิ่มจำนวนเม็ดให้แน่นขึ้นสำหรับเป้าเล็กมากๆได้อีก เอกสารภาพรวมมักระบุว่า AHEAD ใช้ payload ทังสเตนประมาณ ห้าร้อย กรัม และมีเนื้อระเบิดต่ำมาก ระดับต่ำกว่า หนึ่ง กรัม ซึ่งช่วยให้การเก็บรักษาและการใช้งานในภาพรวมปลอดภัยขึ้น เมื่อเทียบกับกระสุนระเบิดแบบเดิมๆ ระยะที่พูดถึงในเอกสารภาพรวมของ AHEAD มักอยู่ที่สูงสุดประมาณ สี่พันห้าร้อย เมตร ซึ่งสอดคล้องกับการเป็นชั้นป้องกันระยะใกล้มากครับ ขอย้ำอีกครั้งนะครับ มิกไม่ได้สอนใช้งาน แค่อธิบายหลักการให้เห็นภาพว่า ปืนยุคนี้ฉลาดขึ้นเพราะกระสุนและระบบคำนวณ ไม่ใช่เพราะยิงรัวอย่างเดียว ตรงนี้มีคำถามที่ดีมากที่เอาไปเป็นจังหวะฮุกได้เลย ถ้าปืนยิงได้ประมาณ สี่ กิโลเมตร แล้วทำไมต้องมีเรดาร์ไกลเป็นสิบ สิบ กิโลเมตร คำตอบคือ เรดาร์ไกลไม่ได้มีไว้ให้ปืนยิงไกลขึ้นครับ เรดาร์ไกลมีไว้ให้ระบบมีเวลา เวลาในโลกป้องกันภัยทางอากาศคือชีวิต ถ้าเห็นก่อน คุณเลือกได้ว่าจะเตือน จะประเมิน จะคัดแยกว่าอันไหนคือโดรน อันไหนคือนก อันไหนคือวัตถุอื่น แล้วค่อยเลือกตัวยิงที่เหมาะสม แต่ถ้าเห็นช้าทุกอย่างจะเหลือแค่การตัดสินใจแบบกดดัน และความผิดพลาดจะมีราคาแพงขึ้นทันที ดังนั้นระบบอย่าง Skynex จึงเน้นเห็นก่อน คิดก่อน แล้วค่อยยิง ทีนี้เรามาที่คำว่า Skynex แบบชัดๆ Skynex เป็นระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบเครือข่ายที่เอาศูนย์ควบคุม บวกเรดาร์ค้นหาเซ็นเซอร์ บวกตัวยิงมาทำงานร่วมกัน แนวคิดสำคัญคือแยกงานประเมินภัยและสั่งการออกจากงานยิง แล้วเชื่อมทุกอย่างด้วยระบบสื่อสารและซอฟต์แวร์ ภาพที่ควรนึกคือเหมือนห้องควบคุมที่นั่งดูภาพรวมแล้วแจกงานให้มือยิงแต่ละตัว ไม่ว่าจะเป็นปืนหรืออาวุธประเภทอื่น ข้อดีคือเวลาภัยมาหลายทิศหลายเป้า ระบบไม่ต้องให้ปืนหนึ่งกระบอกคิดเองทั้งหมด แต่ใช้ภาพรวมช่วยตัดสินใจให้เร็วขึ้นและเป็นระบบขึ้น อีกประเด็นที่ถูกพูดถึงบ่อยในระบบยุคใหม่คือความเป็นเปิดและ modular คือออกแบบมาให้ปรับได้ เสียบเพิ่มได้ และทำงานร่วมกับองค์ประกอบอื่นได้ง่ายขึ้นในอนาคต นี่คือแก่นของการทำระบบแบบเป็น layer ครับ เพราะการป้องกันยุคนี้ไม่ได้ชนะด้วยของชิ้นเดียว แต่มันชนะด้วยการจัดชั้นและการประสานงาน แล้วเรดาร์ค้นหาที่มักถูกพูดถึงคู่กับ Skynex คืออะไร หนึ่งในชื่อที่ถูกพูดถึงบ่อยคือ เอ็กซ์ตร้า ทรี ดี ซึ่งเป็นเรดาร์สามมิติ และในข้อมูลสาธารณะระบุระยะเชิงเครื่องมือได้ถึง ห้าสิบ กิโลเมตร ย้ำอีกทีนะครับ ระยะเรดาร์ไกลไม่ได้แปลว่าปืนยิงไกลเท่ากัน แต่มันแปลว่าระบบมีเวลาเห็น คิด จัดลำดับมากขึ้น และเมื่อระบบมีเวลาการยิงก็จะคุ้มขึ้น เพราะคุณไม่ต้องยิงมั่ว คุณยิงสิ่งที่จำเป็นจริงๆ ทีนี้เรากลับมาที่ข่าวอิตาลีในมุมที่คนดูไทยรู้สึกได้ กรอบราคาที่ถูกพูดถึงคือสัญญาแรก เจ็ดสิบสาม ล้านยูโร และออปชั่นเพิ่มเติม สองร้อยสี่ ล้านยูโร วันนี้มิกใช้เรทกลางอ้างอิง หนึ่ง ยูโร เท่ากับ สามสิบ หกจุดห้าหก บาท ซึ่งเป็นตัวเลขที่เปลี่ยนได้ตามวันนะครับ ดังนั้นกรอบราคาประมาณจะอยู่ที่ เจ็ดสิบสาม ล้านยูโรก็ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท และ สองร้อยสี่ ล้านยูโรก็ เจ็ดพันสี่ร้อยหกสิบ ล้านบาท มิอยากให้ทุกคนจับประเด็นว่าระดับเงินแบบนี้ไม่ได้ซื้อปืนกระบอกเดียวแน่นอน มันคือการซื้อความสามารถทั้งระบบ ไม่ว่าจะเป็นตัวยิง ศูนย์ควบคุม เซ็นเซอร์ การฝึก การบำรุง การเชื่อมระบบ และกระสุนที่ต้องใช้จริง และนี่คือสัญญาณว่าภัยโดรนและภัยระยะใกล้ถูกยกระดับให้เป็นความจำเป็นจริง ไม่ใช่แค่เรื่องเล่าในข่าวครับ มิกอยากปิดด้วยมุมที่เป็นประโยชน์กับทุกคนที่สุดครับ คือมุมอย่าหลงสเปค ถ้าคุณมองระบบแบบคนซื้อจริง สิ่งที่ต้องคิดคือความต่อเนื่อง ระบบนี้รับมือภัยได้กี่ระลอกก่อนต้องพัก เติมกระสุนง่ายไหม ต้องใช้คนเท่าไหร่ในการเฝ้า ระบบสั่งการช่วยให้ตัดสินใจเร็วขึ้นจริงไหม และสุดท้ายต้นทุนต่อการสกัดภัยหนึ่งเป้ามันรับได้ไหมในโลกที่ภัยอาจมาเป็นสิบเป็นร้อยครั้ง นี่คือเหตุผลว่าทำไมปืนในระบบถึงกลับมาเป็นคำตอบที่หลายประเทศสนใจ เพราะมันทำให้ชั้นป้องกันภัยระยะใกล้มีทั้งความเร็ว ความอึด และความคุ้มค่าในภาพรวมแน่นอนครับ มันไม่ได้แทนทุกอย่าง ปืนยังมีข้อจำกัดตามธรรมชาติของ Line of Sight และพื้นที่ครอบคลุมที่ไม่กว้างเท่าระยะกลางหรือระยะไกล แต่มันเป็นชั้นที่สำคัญมาก เพราะเป็นชั้นที่อยู่ใกล้เป้าหมายที่สุด และเป็นชั้นที่ห้ามพลาด สรุปแบบให้จำง่ายที่สุดนะครับ Revolver Gun Mark ทรี ไม่ได้ดังเพราะมันยิงไกลที่สุด แต่ดังเพราะมันตอบโจทย์การป้องกันระยะใกล้ยุคโดรน มันเป็นปืนที่ยิงเร็ว มีเซ็นเซอร์ มีเครือข่ายสั่งการ และใช้กระสุน AHEAD ที่เพิ่มโอกาสจัดการเป้าเล็ก ประเทศที่ลงทุนกับมันไม่ได้กำลังตามแฟชั่น แต่กำลังแก้โจทย์ของจริงว่ายิงคุ้ม ยิงไหว และยืนระยะได้ โอเคครับ ก่อนปิดคลิป มิกก็สรุปสเปคและกรอบราคาแบบเห็นภาพไว้ในตารางเดียว เพื่อให้ทุกคนจับประเด็นได้เร็วว่า Mark ทรี เก่งตรงไหน ทำงานกับระบบยังไง และกรอบงบประมาณข่าวอิตาลีมันประมาณเท่าไหร่ ถ้าดูแถวบทบาทก่อนเลย ก็จะเห็นว่า Mark ทรี ไม่ได้ถูกวางให้เป็นอาวุธยิงไกลแบบจรวดระยะกลาง แต่มันคือชั้นป้องกันระยะใกล้มากที่ต้องตอบสนองไวและรับมือเป้าหมายเล็กๆอย่างโดรนให้คุ้มที่สุด พอไปดูอัตราการยิงกับกระสุนพร้อมยิงภาพจะชัดขึ้นว่าแนวคิดของมันคือยิงเป็นชุดสั้นๆแบบคุมได้ ไม่ใช่ยิงรัวเพื่อหวังดวง แล้วกระสุนที่เด่นจริงๆก็คือ AHEAD หรือ KETF ที่ช่วยเพิ่มโอกาสจัดการเป้าเล็กโดยสร้างเหมือนม่านเม็ดโลหะให้เป้าบินเข้ามาชนเอง ส่วนระยะสู้รบมีประสิทธิภาพอยู่ที่แถว สี่ กิโลเมตร หลายคนก็อาจจะรู้สึกว่าสั้น แต่ในระบบป้องกันภัยทางอากาศมันคือชั้นใกล้มากที่เอาไว้กันจุดสำคัญจริงๆ และยิ่งเป็นเป้าหมายที่หลุดเข้ามาใกล้แล้ว ชั้นนี้ยิ่งห้ามพลาด ทีนี้สิ่งที่ทำให้ Mark ทรี ดูเป็นยุคใหม่ไม่ใช่แค่ตัวปืน แต่คือเรดาร์ติดตามบนปืนและเซ็นเซอร์ อี โอ ที่ช่วยการติดตามเป้าและการยืนยันเป้าดีขึ้น รวมถึงการทำงานร่วมเครือข่ายที่รับข้อมูลจากเรดาร์ค้นหาหรือส่วนควบคุมได้ นี่คือเหตุผลว่าทำไมคำว่า Skynex ถึงสำคัญ เพราะมันทำให้ปืนไม่ได้ยืนเดี่ยว แต่มันเป็นมือยิงที่อยู่ในทีม แล้วถ้ามองแถวเรดาร์ค้นหาอย่าง เอ็กซ์ตร้า ที ดี ที่พูดถึงระยะเชิงเครื่องมือถึง ห้าสิบ กิโลเมตร จุดนี้ไม่ใช่ว่าปืนยิงได้เท่านั้น แต่หมายถึงระบบมีเวลาเห็นก่อน คิดก่อน แล้วค่อยเลือกวิธีตอบโต้ให้คุ้มที่สุด สุดท้ายคือกรอบราคาอ้างอิงจากอิตาลี มิกใส่ไว้เพื่อให้ทุกคนรู้สึกได้ว่าการลงทุนแบบนี้คือระดับระบบทั้งชุด ไม่ใช่ซื้อปืนอย่างเดียว และการแปลงเป็นบาทไทยก็ช่วยเห็นขนาดเงินชัดขึ้นครับ โดยตัวเลขนี้เป็นกรอบข่าวสาธารณะ ซึ่งแพ็กเกจจริงก็อาจจะรวมเรื่องการฝึกอะไหล่กระสุนและการบูรณาการเพิ่มได้ โอเคครับ ทีนี้กลับมาที่คำถามท้ายคลิป ถ้าเป็นคุณ คุณคิดว่าไทยควรลงทุนชั้นป้องกันระยะใกล้แบบไหนมากกว่ากัน ระหว่างสายจรวดล้วนๆ กับสายผสมที่มีปืนอัตโนมัติช่วยรับมือฝูงโดรน คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ มิกก็เข้าไปอ่านมุมมองของทุกคนเหมือนเดิม และถ้าคลิปนี้ช่วยให้คุณเห็นภาพมากขึ้น มิกก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็แชร์ให้เพื่อนที่ชอบเรื่องยุทโธปกรณ์เหมือนกันด้วยนะครับ แล้วเราเจอกันในคลิปหน้าครับ